เรามีเวลาสร้างบารมีอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัดจึงไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตบัณฑิตทั้งหลายท่านจะรีบสั่งสมบุญเพื่อเป็นเหตุให้เข้าถึงความสุขภายในที่แท้จริงความสุขจากใจหยุดนิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะเอาสมบัติแก้วแหวนเงินทองมาแลกก็ไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติในตัวเองเพราะใครทำใจหยุดนิ่งได้คนนั้นก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเป็นสุขที่ตรงกันข้ามกับสุขที่เกิดจากเบญจกามคุณทั้งหลายในโลกนี้เป็นสุขที่เที่ยงแท้เป็นอรมตะเพราะฉะนั้นถ้าหากเราตั้งใจลงมือทำในวันนี้เนี่ย ก็จะได้วันนี้หรือแม้วันนี้ยังไม่ได้ผลก็จะเป็นอุปนิสัยติดตัวไปให้เรานะ่ยได้เขาถึงทำในวันข้างหน้ามีธรรมภาสิทธิ์ี่ก่าวไว้ในมหารัฐวิมานว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นมุนีเมื่อใครๆหวังอยากเป็นผู้มีอายุวันนะสุขภัลละ และรูปอันประณีตอย่าพึงมีใจคล่องอยู่ในสิ่งอื่นพึงยังข้าวและน้ำอันตนตกแต่งดีแล้วเป็นอันมากให้ตั้งไว้ในพระพุทธเจ้าเพราะใครๆในโลกนี้หรือโลกอื่นจะเป็นผู้ประเสริฐกว่าหรือเสมอโดยพระพุทธเจ้ามิได้มีพระตถาคตเจ้านั้น ถึงแล้วซึ่งความเป็นผู้ควรบูชาอย่างยิ่งกว่าบุคคลบุ้ควรบูชาทั้งหลายของชนผู้มีความต้องการบุญสแสวงหาผลอันไพ่บูนนี่ก็เป็นถ้อยคำของเทพบุตรองค์หนึ่งที่สามารถทำจิตใจของเท้าสักกะจอมเทพให้วันไหวได้ซึ่งลูกๆก็าคงพอจะจดจำกันได้ว่า ในยุคเริ่มต้นของการประกาศศาสนาของพระสมมาสมุทิเจ้าของเรานั้นพระอินท์นันยังประมาทในการสวยทิพยยสมบัติอยู่ยังไม่ได้โอกาสบำเพ็ญบุญกับพระอริยเจ้าพอเป็นทักษินในยบุคคลนันเลิศบุญกุศลที่เคยทำเอาไว้ในอดีตซึ่งส่งผลให้ได้มาเป็นท้าสักกะจอมเทพนั้น ก็ไม่ได้ทำถูกเนื้อนาบุญไม่จะได้รับการยอมรับให้เป็นจอมเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงแต่เมื่อเทียบรัศมีกายอายุไขเทพบริวารหรือททพประยประสาทของพระองค์กับเทพประบุรผู้มีบุญอื่นๆแล้วจะรู้สึกว่าเทียบกันไม่ได้เลยโดยเฉพาะในยุคแรกๆ รัศมีกายของพระอินทร์จะได้กว่าถ้วยเทพที่ขึ้นใหม่ๆเพราะเทพเหล่านั้นได้ทําบุญถูกเนื้อนาบุญคือได้ทําบุญกับทักคินในยบุคคลมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นจึงทำไม่ได้ที่พยาวิมานที่ใหญ่โตโอรานอายุขยก็ยืนยาวกว่าคือหมดอายุขัยจากสวรรค์ชั้นนี้ จะจติขึ้นใบอุบัติในชั้นสูงสูงต่อไปเวียนวนอยู่ในชั้นชะกามวจรภูมิจนกว่าจะหมดบุญกันเลยทีเดียวบางท่านนไม่ได้ยอมกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกท่านได้ประพฤติธรรมต่อในสวรรค์และก็ไปอุบัติในพลมโลกบางท่านจเจริญสมาธิภาวนาจนได้บรรลุธรรมเป็นพระอระหรันต ในพรมโลกก็มีอาจจะเปรียบแล้วก็เหมือนชีวิตของมนุษย์ในโลกของเราบางท่านก็ไม่ได้ร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีแต่ก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมีคุณธรรมสูงส่งพอที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำเช่นเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานาธิบดี สำหรับบางคนไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งทางโลกแต่มีสมบัติมากมา,กายก่ายกองมีบ้านเรือนคฤรืหาดใหญ่โตระหนึ่งจำลองสวรรค์ลงมาแล้วก็รวยที่สุดในโลกเป็นต้นชาวสวรรค์เขาก็มีความเป็นอยู่คล้ายๆกับชาวโลกเรานี่แหละนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ หลวงพ่อจะกล่าวถึงเทพพบุตรองค์หนึ่งผู้แม้ไม่ได้เป็นจอมเทพของชาวสวรรค์แต่ก็มีรัศมีมีอนุภาพยิ่งกว่าจอมเทพในสวรรค์เรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลพระมหาโมคลานเถระท่านได้เที่ยวจาริกไปในเทวโลกตามปกติดังที่เคยประพฤติมา ในวันนั้นท่านได้ไปพบกับโคปาละเทพปบุตรผู้กำลังออกจากวิมานขึ้นรถทิพย์คันใหญ่เทียมมาพันหนึ่งก็ไปเที่ยวเล่นในอุทยานสวรรค์ร้อมด้วยบริวารอีกมากมายเนื่องจากเป็นขบวนราชรถที่ใหญ่โตมากไม่มีเทพองค์ไหนที่จะยิ่งกว่าหรือเสมอเหมือนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นท่านยังได้รับฉายาว่ามหารัฐเทพบุตรพราะเถระได้สังเกตดูลักษณะของมาทิพย์ที่กำลังนำเทพบุตรผู้เป็นเจ้านายไปสู่ทยานเห็นว่ามีลักษณะพิเศษมีอยู่ด้การพันตัวรุ่งเรืองดังท้าวาสวัตผู้เป็นเจ้าแห่งเทวดา ทูปรถทั้งสองก็ล้วนสำเร็จด้วยทองมีรูปก,กรงจัดไว้ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยโชดช่วงเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญรถคันนี้คลุมด้วยข่ายทองวิจิตด้วยรัตนะต่างๆมีรัศมีสีรุง้งโชคช่วงด้วยหมู่เทพผู้ถือพัดจามนดุมรถ ก็ประดับตรงกลางระหว่างล้อรถวิจิไปด้วยลายร้อยลายร่างพรายดังสายฟ้าแลบดาราดาด้วยลวดลายวิจิพิสดารกงใหญ่ของรถมีรัศมีตั้งพันเสียงของกงลอก็ฟังไพเราะที่งอนรถก็งดงามตกแต่งด้วยเพชรพราวแสงเหมือนดวงจันทร์ ม้าเหล่านี้เนะ่ยผูกสอดด้วยสายแก้วมณีสูงใหญ่ว่องไวมีกำลังเร็วมากรู้ใจของเจ้านายวิ่งไปได้รวดเร็วดังใจนึกม้าทั้งหมดนี้นะ่ยสามารถก้าวไปได้อย่างพร้อมเพรียงกันทำใจผู้ขับยวดยานให้เบิกบานเป็นยอดของม้าทั้งหลายที่ผูกสอด เครื่องประดับที่ทำดีแล้วเสียงรถเสียงเครื่องประดับเสียงกีบมา้าเสียงร้องคำรนของมา้าและเสียงเทพผู้บรรเลงก็เพเราะเหมือนดนตรีของคนทันในสวนจิตลดาสวนลาบสอนเทพนารีที่ยืนประนมมืออยู่บนรถ ส่วนหล่าอัอนเทพนาลีที่ยืนปลอมนมมืออยู่บนรถมีดวงตาอ่อนโยนเหมือนตาลูกเนื้อทรายมีขนตาดกยรอยยิ้มจากดวงหน้าพูดจาก็ไพเราะน่ารักคลุมด้วยข่ายแก้วไพรทูลมีผิวละเอียดได้ส่องแสงสว่างไปทั่วสิบทิศ โดยอาศัยเครื่องประดับที่คอที่มือที่เท้าและที่ศีรษะเหมือนดวงที่กำลังอุทยัยดอกไม้และเครื่องประดับที่แขนทั้งสองไหวพริ้วละแรงลมเปลงเสียงงวงวานไพเราะจับใจเมื่อเห็นดังนั้นพระเถราก็ได้ถามว่าดูก่อนท่านเทพบุตร ท่านมีเทพกัญญาสองรศมีอยู่สองข้างในรถของท่านดุท้าสกกะผู้ทรงวัชิราวุธเมื่อก่อนท่านทำกรรมอะไรไว้หรือว่าได้ชอบใจการประพฤติธรรมและการสมาทานวัตระอะไรผลนี้คงไม่ใช่ผลของกรรมเล็กน้อยที่ท่านทำไว้ท่านรุ่งโรอดข่มมูเทพเป็นหนักหนา ช่วยเล่าบุพกรรมให้อาตมาฟังหน่อยเถิดมหารัฐเทพบุตรได้ฟังถ้อยคำยกย่องของพระเถระเช่นนั้นก็ปลื้มอ,อกปลื้มใจจึงเล่าบุพกรรมของตนเองเนะี่ยให้พระเถระฟังว่าตัวเองน่ะโชคดีที่ได้เกิดในยุคสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพมุทธเจา้า ได้ถวายมาหาทานกับพระผู้มีพภาคเจ้าล้อมด้ยประสงค์สาวกได้มีโอกาสถวายทานที่เป็นดุจด,ดังอสัทิสทานและก็ตั้งใจฟังธรรมอยู่เป็นประจำได้รักษาศีลห้าไม่เคยด่างพร้อยแตะได้เจริญภาวนาตามสมควรเมื่อละจากโลกนั้นแล้ว ก็ได้บังเกิดในวิมานทองร้อยโยอดในสวรรค์ชั้นดาวดึงมีอัสษรหลายโกดเป็นบริวารด้วยอยุภาพแห่งบุญตามที่สั่งสมไว้รถเทียมมาอาชานในเป็นทิพพันตัวที่สำเร็จดตวยรัตนาเจ็ดก็บังเกิดขึ้นเทพบุตรท่านนี้ได้สวยทิเพย,ยสมบัติในดาวดึง จนสิ้นอายุไขแล้วก็ต้องเที่ยวไปไปมามาอยู่ในเทวโลกทั้งหกชั้นยังไม่ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เลยพออาย,ยุพุทธกาลนี้เนี่ยก็ได้ย้อนกลับมาบังเกิดเป็นเทพบุตรที่ดาวดึงอีกครั้งก็ยังได้ชื่อเดิมว่าโคปาละเทพบุตรเทพบุตรก็ได้สรุปเรื่องราวให้พระเถระฟังว่า สิ่งที่ได้มาทั้งหมดนี้เนี่ยเพราะทำบุญถูกเนื้อนาบุญกบเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้สูงสุดกว่านรชนทั้งหลายผู้เปิดประตูแห่งอมตะนครกบเจ้ามีจิตเรื่มใสไม่คลอนแคลนได้ทำบุญจนตลอดชีวิตและจากอัตภาพนั้นจึงเป็นผู้เสมอกับพระอินเรื่อนลมอยู่ในเทวบุรี กาแต่ท่านพระมุนีบุคคลเมื่อหวังอายุวันนะสุขะะละและรูปอันประณีตพึงถวายทานแด่พระพุทธเจ้าไม่ว่าในโลกนี้หรือโลกหน้าไม่มีผู้ประเสริฐสุดหรือเสมอด้วยพระพุทธเจ้าอีกแล้วพระเถระรู้ว่าเทวบุตรกำลังมีจิตปราศจากนิวรณ และมีจิตเริ่มใสในพระรัตนตรัยอยู่ก่อนแล้วท่านจึงสแสดงอริยสัจสี่ให้ฟังมหาธะ,ะเทพบุตรก็น้อมจิตตามกระแสะธรรมเพียงชู่ครัวเดียวเท่านั้นก็ได้บุรุธรรมเป็นประโสดาบันผู้มีวันตกต่ำในสังสารวัฏอีกต่อไปเราจะเห็นว่าการเทียบความสว่างของรัศมีกายก็ดี อายุวันนะสุขภพละยศหรือความเมตธิปไตยทั้งหลายก็ดีต้องอาศัยบุญอย่างเดียวเท่านั้นจึงจะเทียบกับเทพนิกายเราอื่นได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้รักในการสั่งสมบุญงินอย่างเต็มที่เราต้องเพิ่มทั้งศรัทธาและกาลังใจในการสร้างความดี มุ่งมั่นว่าจะสั่งสมบุญทุกอนุวินาทีอย่าให้โอกาสดีๆผ่านเลยไปต้องเก็บเกี่ยวบุญทุกอย่างทั้งทานศีลภาวนาแม้บุญเล็กบุญน้อยก็ไม่มองข้ามแล้วเราก็จะเป็นผู้มีบุญใหญ่ติดตัวข้ามพบข้ามชาติกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาว ได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอ